พัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นบูรณาการที่เข้มแข็ง และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนที่เข้ารับรางวัลสิงห์ทอง และประกาศเกียรติบัตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา รางวัลสิงห์ทอง และประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการ มหกรรม รวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินของจังหวัด วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชน หมู่บ้านผู้นำกลุ่มองค์กร
รางวัลข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมการ
ประเภทสนับสนุน และอีกรางวัลหนึ่งนะครับข้าราชการต้นแบบด้านจริยธรรม The Icon และข้าราชการผู้มีคุณธรรมจริยธรรมครับ ประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลชนะเลิศผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชชายดีเด่นรับโล่สิงห์ทองและประกาศเกียรติคุณนายกิติศักดิ์บุญเลิศลักษณ์ผู้นำ
รางวัลชนะเลิศผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชหญิงดีเด่น รับโล่สิงห์ทองและประกาศเกียรติคุณนาง
บ้านงิ้วรายหมู่ที่เก้าตำบลยางช้ายอำเภอโพธิ์ทอง
ประเภทรางวัลศูนย์ประสานงาน
สัมมาชีพชุมชนตัวอย่าง นางสาวบุหงาชัยพุทธตำบลศรี รางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับบ้านยางกลางหมู่ที่สามตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหา
กองทุนชุมชนดีเด่นและ
แก้ไขปัญหาความยากจน บ้านยางช้ายหมู่ที่หนึ่งตำบลยางช้ายอำเภอโพธิ์ทอง
กิจกรรมเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาท
ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้แก่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลชัยโย
และประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทพิเศษชัยชาญ
ครับก็เป็นอันจบนะครับ มหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพัน
นมัสการพระคุณเจ้า ผู้นำชุมชน รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ มหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน อยากจะเรียนอยู่สองสามประการสั้นๆนะว่า งานอาสาซึ่งเมื่อก่อนผมเคยรับราชการอยู่กรมการพัฒนาชุมชนอย่างเก่า เหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนะ ยังต้องช่วยกันต่อเพราะโลกเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ย วัคซีนเนี่ยเป็นการฉีดเพื่อบรรเทา อาการของโรค คนที่จะเป็นโรคโควิดหนักๆเนี่ยก็จะเบากว่าเดิมมัวไปเลือกว่าจะรอฉีดเมื่อไหร่เอายี่ห้อนั้นดีกว่าตอนนี้มันสิ่งที่เราห่วงเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวเราเป็นที่ตั้ง จะเป็นตัวที่ทุเลาปัญหาให้เบาบางลงเพิ่งแค่ หนึ่งแสนจากสองแสนที่เราหวังไว้ จับต้องไม่ได้ว่าเฮ้ยเอากำลังใจไปสองกิโลเอากำลังใจไปสามกิโล
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เชิญ ประเภทนะครับ ก็ประกอบด้วยหมู่บ้านนะครับ